และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ กับ The Golden Show Concert สองพันยี่สิบห้า ครับ
กลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งกับ The Golden Show Concert สองพันยี่สิบห้า ที่เหล่านักร้องเสียงทองรุ่นพี่ ทั้งแอ็กโชคชัย วินวสิน โตโต้ธนเดช ภูมิแก้วฟ้าเจริญ พิงพิงสรวี เบลล่า พลอยทิพย์รมิดา
แล้วกันนะครับสวัสดีครับผมแอ็กโชคชัยจากซีซั่นหนึ่งครับ
และอีกมากมายมามอบความสุขผ่านเสียงเพลง
ความรัก เหมือนกับบทเพลง
ส่วนเหล่ารุ่นน้องเสียงปังซีซั่นเจ็ดนำโดยแชมป์อย่างนัทณัฐพัฒน์พร้อมเพื่อนๆอีกห้าคนที่มามอบความฟินได้อย่างไพเราะจับใจ
อย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์หลอกชิดหลอกชายหลอกชื่นหลอกชมเห็นใบไม้ครวญหวนอยู่ริมทาง ใครหนอ รักเราเข้าชีวัน
รวมถึงเหล่ากรรมการทั้งสี่อย่างแม่เมาสุดา ครูโจ้สุทธิศักดิ์ กบสุวนันท์และกันนภัทรก็มาร่วมสร้างสีสันเพิ่มบนเวทีไปพร้อมๆกับสองพิธีกรเจ้าประจำอย่างเกลกิติและคริสพิรวัตรสมชื่อเวทีเพลงเพราะของเหล่านักร้องเสียงทองจริงๆค่ะ ในละครสลักรักในแสงจันทร์เราได้เห็นบทบาทการแสดงอันเฉียบคมของนักแสดงระดับตำนานอย่างนกฉัตรชัย ซึ่ง character ของเจ้าก่ำฟ้าจะเป็นพ่อที่ทั้งดุและเฉียบขาดกับลูกชายอย่างเจ้าแสนแก้วที่แสดงโดยพีคพิมพลเพราะเป็นความหวังเดียวของวงตระกูลทำเอาหลายคนรู้สึกสงสารเจ้าแสนแก้วจับใจแถมพี่นกฉัตรชัยยังแอบเปรยมาว่าเรื่องนี้จะไม่มีรอยยิ้มของเจ้าก่ำฟ้าให้ได้เห็นกันเลยล่ะค่ะ
แทบจะทั้งเรื่องเนี่ยเหมือนไม่ได้ยิ้มเลยเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ปุ้ยผู้กำกับอะฮะเขาก็ต้องการให้เป็นอะไรที่ contrast มากๆกับลูกที่จริงจังที่ดุที่รุนแรงแทบจะทุกฉากที่เจอกับเจ้าพีทเนี่ยก็คือจะเป็นซีนอารมณ์เกือบเกือบทั้งหมดเลยครับยังไม่มีซีนไหนที่พูดกันดีๆ
ส่วนคืนนี้สองทุ่มครึ่งอย่าลืมติดตามชมกันต่อกับสลักรักในแสงจันทร์ดูสดทางทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดดูสดออนไลน์ทางแอปวันดีและแฟนๆทั่วโลกสามารถรับชมผ่านทางแอปกาก้าอูลาล่านะคะ ร้องเพลง Happy Birthday ดังๆให้หนุ่มตงตงกฤษกรกันหน่อยค่ะเพราะล่าสุดแฟนคลับได้รวมพลกันจัด pre-birthday กับงาน A Very Birthday Party Story สามสิบ with ตงตงให้หนุ่มตงตงที่จะมีอายุครบ สามสิบ ปีเต็มในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้งานนี้ตงตงก็ service แฟนคลับเต็มที่ด้วยกิจกรรมเล่นเกมยิงปืนเลเซอร์ที่เจ้าตัวโปรดปรานแถมยังจัดมินิคอนเสิร์ตที่ขนทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วมาให้แฟนๆได้สนุกไปด้วยกันปิดท้ายด้วย วี ที อาร์ เพลงระหว่างเราที่แฟนคลับตั้งใจทำให้เรียกว่าเป็นงานวันเกิดที่มีทั้งความสนุกสุดฟินอบอุ่นละมุนใจ และสร้างความประทับใจให้กับตงตงแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
ผมเห็นทุกคนเขาแบบสนุกทุกคนเขามีเสียงหัวเราะทุกคนเขามีรอยยิ้มก็ทำให้เราแบบจัดงานเรามีความสุขมากแล้วแล้วมันก็คงจะเป็นความทรงจำที่มันจะอยู่กับเราเงี้ยตลอดไปเขาคือแรงผลักดันเขาคือกำลังใจเขาคือหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ผมคอยพัฒนาคือถ้าไม่มีพวกเขาอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่มีผมในวันนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยทุกๆเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาดีหรือไม่ดีเราก็จะขอบคุณแล้วเราก็เรียนรู้และโตไปในทุกๆปี
ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ นอกจากจะเป็นวันเกิดของตงตงแล้ว ยังตรงกับวันที่ซีรีส์ The Wicked Game เกมรักลวงออกอากาศตอนแรกพอดีพอดี งานนี้หนุ่มตงตงก็เลยขอฝากแฟนๆ ให้รอติดตามการพลิกคาแรคเตอร์มาเล่นร้ายครั้งแรกของเจ้าตัวกันด้วยนะคะ